เอามาทำเป็นยำวุ้นเส้น Glass noodle Salad หรือจะเอามาทำเป็นผัดวุ้นเส้น Stir Fried Glass Noodle ก็อร่อยถูกปากทั้งนั้นค่ะ ไหนใครชอบทานก๋วยเตี๋ยวบ้างคะยกมือขึ้น วันนี้จะชวนมาคุยเรื่องก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ เรื่องเส้นๆของก๋วยเตี๋ยวเพื่อนๆชอบทานก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรกันบ้างคะ เส้นเล็กเส้นใหญ่บะหมี่หรือว่าวุ้นเส้น
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้ำฝนจากช่องหนูฟินอินเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆมาคุยเรื่องเส้นๆของก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ
เป็นคนหนึ่งที่ชอบทานก๋วยเตี๋ยวมากๆเลยค่ะ เวลาที่ไปร้านอาหารไทยในเมนูส่วนใหญ่ก็จะสั่งก๋วยเตี๋ยว วันนี้ก็เลยจะชวนพวกเรามาดูเมนูก๋วยเตี๋ยวในร้านอาหารไทยกันค่ะ มาดูก๋วยเตี๋ยวถ้วยแรกของเราเลยค่ะ ถ้วยนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ Beef Noodle Soup ส่วนถ้วยนี้นะคะ รับรองว่าจี๊ดจ๊าดแซ่บถูกใจสาวๆเลยค่ะ Tom Yum Noodle Soup ถ้วยนี้เป็นของโปรดของใครหลายคนก๋วยเตี๋ยวเรือ Boat Noodle Soup ส่วนนี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นมะระ Bitter Melon Chicken Noodle Soup หรือจะเป็นบะหมี่เป็ดย่างถ้วยนี้ Roasted Duck Noodle Soup Pad Thai ก็ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอีกชนิดหนึ่งค่ะ Pad Thai Noodle สำหรับพวกเราที่เป็นคนไทยเนี่ย พวกเราก็คงคุ้นเคยกันดีกับหน้าตาของผัดไทย แต่ลองจินตนาการไปว่าเราไปร้านอาหารไทยกับเพื่อนของเราที่เป็นคนต่างชาติ เขาไม่รู้เลยว่าผัดไทยหน้าตาเป็นยังไง เราก็อาจจะบอกเพื่อนเราไปว่า ผัดไทยก็คือ stir fried thin rice noodle with eggs, bean sprouts and scallions served with crushed peanuts and lime มันก็คือผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กใส่ไข่ใส่ถั่วงอกแล้วก็ต้นหอม เสิร์ฟมาพร้อมกับถั่วป่นและก็มะนาว แล้วถ้าเป็นผัดซีอิ๊วล่ะคะ ถ้าเพื่อนต่างชาติเราถามว่าผัดซีอิ๊วคืออะไร เราจะตอบเขาว่ายังไง ผัดซีอิ๊ว noodle stir fry flat noodles Chinese broccoli and eggs in black sweet soy sauce ผัดซีอิ๊วก็คือก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ผัดใส่คะน้า ไข่แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก๋วยเตี๋ยว Rad Nah ล่ะ Rad Nah Thai gravy sauce over stir fry flat noodles and Chinese broccoli น้ำซอสแบบไทยราดบนเส้นใหญ่ ผัดคะน้า เดี๋ยวเรามาดูชนิดของเส้นก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ ไหนใครเป็นสาวกของเส้นใหญ่บ้างคะ Flat noodle หรือจะเป็นเส้นเล็ก Thin rice noodle ทำก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย ทำผัดไทยก็อร่อย หรือถ้าใครชอบทานหมี่ขาว ก็ตัวนี้เลยค่ะ Vermicelli noodle ถ้าไม่ชอบทานเส้นหมี่ขาวหมี่เหลืองก็มีค่ะ Egg noodle หรือถ้าใครที่ชอบทานวุ้นเส้นก็นี่เลยค่ะ Glass noodle เอามาทำเป็นยำวุ้นเส้น Glass noodle Salad หรือจะเอามาทำเป็นผัดวุ้นเส้น Stir Fried Glass Noodle ก็อร่อยถูกปากทั้งนั้นค่ะ
โหเห็นแต่ละอย่างแล้วหิวเลยค่ะ เนี่ยมีเรื่องมาเมาให้ฟังค่ะ เมาเรื่องตัวเองนี่แหละ ว่าทำไมถึงได้ทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่าวันก่อนนี่นะคะโทรไปสั่งก๋วยเตี๋ยวที่ร้านอาหารไทยค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยปกติร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องคนไทยรับโทรศัพท์ เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะพูดภาษาอังกฤษเลย เราโทรไปแล้วก็ว่า สวัสดีค่ะ แต่เสียงปลายทางเขาตอบมาว่า I'm not Thai เราก็ฮะไม่ใช่คนไทย นี่ฉันต้อง speak English หรอ ก็เลยได้พูดภาษาอังกฤษค่ะ แต่ทีนี้พอสั่งก๋วยเตี๋ยวไปใช่ไหมคะ เป็น boat noodle สั่งก๋วยเตี๋ยวเรือไป แล้วเขาถามว่าจะเอาเส้นอะไร อยากกินเส้นหมี่ค่ะ แต่นึกไม่ออกว่าเส้นหมี่มันเรียกว่ายังไง ก็เลยต้องมาทำคลิปนี้แหละค่ะ เป็นการทบทวนให้ตัวเองด้วย แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รู้จักเส้นก๋วยเตี๋ยวกันด้วยค่ะ ยังไงก็น้ำฝนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวน้ำฝนขอตัวไปทานก๋วยเตี๋ยวก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ